ฟังด่วๆนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดประจำวันที่1ธันวาคมนะครับซึ่งก็ต้องบอกเล้ว่าตอนนี้ไทยยึดผาอินซีเสร็จสับ100%แต่ก็ยังมีขมินป่วนหนักที่พยายามเข้ามาประจันหน้ากับรบพิเศษของไทยเรารวมไปถึงตอนนี้ ในพื้นที่กองทัพภาคที่3ครับหรือว่าโซนจังหวัดตากนั้นก็มีการยิงเตือนแล้วถึง3นัดด้วยกันพร้อมกับอัปเดตสิ่งที่เกาหลีทำครับแบนคขมรเนี่ยสุดคาตากันเลยทีเดียวงานนี้ฮุนเซนเด่งกับกุมขม,มับอีกแล้วเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนในตอนนี้ซึ่งก็เป็นสถานการณ์แนวชายแดนที่เดียวกันนะครับแต่ว่าเป็นชายแดนในโซนกองทัพภาคที่3หรือว่าโซนภาคเหนือในจังหวัดตากของเรานั่นเองครับก็เรียกว่าทําออกมาให้ดูโดยกองกําลังนาเลส ได้มีการยิงเตือนออกไปทันทีครับกับปืนคอ120มมตรตามกฎการใช้กําลังหลังจากที่เมียนมากับชนกลุ่มน้อยเนี่ยมีการสู้รบมีการประทะก,กันด้วยกระสุนปืนคอ60ตกมายังฝั่งไทยเราเราเคยมีการยิงเตือนไปก่อนแล้วรอบหนึ่งครับแต่ก็ไม่มีการแก้ไขออกมามันก็เลยทำให้รอบนี้มีกระสุนปืนคอตกฝั่งไทยเราเนี่ยจำนวน5นัดอยู่ในบริเวณพื้นที่ชุมชน ก็เลยทําให้กองกําลังนาเลสวนนะครับทำการยิงเตือนด้วยเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด120มิลิเมตรจำนวน4นัดด้วยกันไปยังพื้ที่ปะทะเลยเพื่อที่จะเตือนให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเพิ่มความระมัดระวังการใช้วิธีกระสุนที่มาส่งผลกระทบต่อฝั่งไทยเราพร้อมกับจัดกําลังพลครับรวมถึงอาวุธยุโทโธปกรณ์เนี่ยเตรียมปฏิบัติการใช้กําลังเหมือนกัน หากว่ามีการละเมิดดุลรัฐมติพไตยของไทยเราตลอดแนวชายแดนซึ่งตอนนี้ทางกองกําลังเลสวนกองทัพบัณฑิาครับก็ยังคงติดตามเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดและก็ตึงกําลังตามแนวเขตชายแดนอยู่เหมือนเดิมอันนี้ก็เป็นอับเดตล่าสุดนะครับเป็นแนวชายแดนไทยของเราเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้มีการประทะกกับไทยเราตรงต เพียงแต่เราเนี่ยยังคงเฝ้าระวังนะครับและก็พร้อมตอบโต้หากว่ามีการลุกล้ำเข้ามาไม่เหมือนกับขมนญครับที่ตอนนี้ยังคงยั่วยุไทยเราอย่างต่อเนื่องซึ่งก็มีอัปเดตออกมาจากกรณีที่2เองครับที่ได้ออกมาชี้แจงข้อที่จริงกับกรณีกระแสะข่าวว่าขมนนั้นเข้ามายึดบริเวณผาอินทรีจังหวัดบุรีรัมย์ไปที่เรียบร้อยซึ่งเรื่องนี้ก็ยืนยันการันตีออกมาแล้วครับว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดได้มีการชี้แจงออกมาครับว่าบริเวณผาอินรีเนี่ย ที่เป็นบผูีรับผิดชอบของตชด216ลงบูีตรวจสอบข้อเท็จจริงบริเวณผาอินรีโดยตั้งอยู่ตำบลบึงเจริญน,นะครับอำเภอบ้านกรวดห่างจาก ถนนสาย224สายหลักเนี่ยประมาณ12กิโลเมตรซึ่งเป็นพื้นที่ที่ไทยเราเนี่ยเคยตั้งฐานเอาไว้ในปี2533เลยนะครับก่อนที่จะยุบออกไปแล้วจากการตรวจสอบก็ไม่พบหลักฐานบ่งชี้ว่าเขมรน,นั้นเข้ามายึดกําลังหรือว่าตั้งฐานในจุดนี้ตามที่กล่าวอ้างมาแต่อย่างใดเลยซึ่งก็ไม่พบร่องรอยการเคลื่อนกาลังหรือว่ากิจกรรมเชิญยุทธวิธีอื่นๆของฝ่ายกัมพูชาในบรินีดังกล่าวโดยบริเวณนั้นเนี่ยยังเป็นป่ารกทึบอยู่นะครับและก็มีเพียงร่องรอยถนนเก่าที่ไม่ได้ใช้งานเป็นการอัปเดตออกมาาล่าสุดนะครับ หลังจากมีกระแสข่าวออกมานะว่าเฮ้ยขมินมายึดผายอินซีหรือเปล่าเข้ามาบุกมาล้ําดินแดนไทยของเราหรือเปล่าซึ่งตอนนี้เราก็ไปตรวจสอบแล้วนะครับเป็นเรื่องที่ไม่จริงแล้วบริเวณตรงนั้นเนี่ยเหมือนมันไม่ใช่จุดยุทธศาสตร์มากเท่าไหร่เพราะเราเองก็ได้มีการยุบฐานออกไปนะครับในปี2 5 3 3หลังจากที่เคยประจำกันอยู่ในบริเวณมืดทีนนั้นด้วยยังไม่ได้จบแค่นี้กับเรื่องราวบริเวณแนวชายแดนกับขมินเองนะครับก็คือวันวันพันกว่าเรื่อง,งจริงๆนะ คือล่าสุดครับปรากฏคลิปออกมาว่าทานคาริเมนนั้นเข้ามาตัดไม้ในบริพีพพาทกันอยู่ ซึ่งในคลิปก็มีการระบุว่าได้พูดคุยกับฝั่งไทยเรานะครับก็เป็นฐานไทยนี่แหละใส่ชุดดําแล้วก็มีทหารหมวกแดงก็หมายถึงรบพิเศษกับฐานพรานไทยเราเองนะครับเข้ามาห้ามไม่ให้ขมรน,นั้นตัดไม้ในบริเวณดังกล่าวไปซึ่งท่าทีขมรนก็มีการพูดคุยตอบโต้แบบเดือดเลยนะแล้วก็อ้างว่าการตัดไม้บริเวณนี้เนี่ยตัดในดินแดนของตัวเองก็เลยมีการด่ามีมการท้าทายทหารไทยเราในบริเวณพื้นที่นะครับทั้งให้คอเอ่ยให้ของลับแก่ดานไทยเราเอ่ยซึ่งฝั่งไทยเราเนี่ยก็ได กลับไปเช่นเดียวกันซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยเป็นบริเวณแถวแนวรบตาควายนะครับเป็นพื้นที่ที่น่าจะตึงเครียดกระบดสมควรนะแล้วพอมีภาพแล้วก็คลิปออกมาแบบนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าคขเมน,นะครับดูเหมือนจะไม่ได้กลัวฐานไทยเราเลยนะนี่ถึงกับเป็นทหารพรานเป็นหนึ่งรบพิเศษแล้วอีกอย่างครับแนวหน้าของไทยเราเนี่ยต้องเจอกับขมม้นปวนดยั่วยุก,กันอยู่แบบนี้คือขมิรนรู้แหละว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย มันไม่ใช่ดิเดนของพวกเขาแล้วก็เป็นบริบีพาทแต่ไม่สนใจนะครับพยายามที่จะล้ําพยายามที่จะเอาไว้ง่ายคือขยับเข้ามาเป็นระยะนะครับแล้วก็บุกประชิดอย่างต่อเนื่องเหมือนกันแล้วเมื่อ2วันก่อนนะครับก็ยังมีคลิปเพิ่มเติมนะในบริเวณช่องอันมาครับที่ไทยของเราเนี่ยถึงกับท้าขามิเลยให้เดินนําหน้าสักทีหนึ่งหากว่าไม่มีทุนระเบิด ใหม่อยู่จริงแต่ขเมนก็ไม่ได้มีการเดินนะครับคือมาบอกไทยเราเลยว่าเฮ้ยเดินตรงนี้ได้นะไม่มีทุนระเบิดซึ่งหนานไทยเราก็บอกว่างั้นเดินงั้นเดินดูก่อนสิไม่มีทุนระเบิดแต่ขเมนก็ไม่ยอมเดินแล้วที่ลือกันมาจากฝั่งของขเมนเองนะครับคำสั่งล่าสุดของ ผู้นำนะคือบอกว่าถ้าเกิดไทยเราเนี่ยลุกล้ำข้ามรั้วไปฝั่งเขมรก็สามารถลั่นไกได้เลยนี่คือคำสั่งล่าสุดของเขมรที่มีการเลืกอนออกมานะครับทั้งจากอินฟูเขมรอเองจากทหารเขมรอเองที่มีการโพสต์ซึ่งเมื่อคืนนี้เนี่ยก็มีเสียงคล้ายกับเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดครับบริเวณพื้นที่ภูมะเขือฝั่งของเขมรนะใกล้กับห้วยตาเรียโดยก็คาดการณ์กันนะครับว่าไม่เมาเนี่ยก็เป็นการยั่วยุไทยเราอีกหนึ่งครั้งในพื้นที่เนี่ยจะได้ยินเสียงแบบนี้บ่อยนะครับเพราะเขมรรเหือนจะทําาากยย่วยุใ้ตก ใจบ้างให้เราแบบภาวาให้เรานอนไม่หลับเป็นสิ่งหนึ่งที่ขเขมรเขาตั้งใจทําแบบนี้เลยเอาละมาตามต่อกันอีกเรื่องหนึ่งครับเดี๋ยวผมขอเล่าย้อนกันหน่อยกับกรณีล่าสุดเนี่ยในพื้นีบ้านหนองจานซึ่งก็เป็นชาวจีนนะครับที่จะลักลอบข้ามมายังฝั่งไทยเราเนี่ยก็กลายเป็นว่าเหยียบทุนระเบิดของ,ของขเขมรที่เป็นทุนระเบิดเก่าได้รับการยืนยันออกมาแล้ว ซึ่งสถานดูจีนเนี่ยก็เร่งประสานไทยเราทันทีหลังจากบาดเจ็บหนักเลยครับใกล้กับพรมเดีนกัมพูชาแต่ว่าเรื่องราวนี้คำมนก็ออกมาปฏิเสธนะครับบอกว่าเฮ้ยไม่เคยมีรายชื่อคนจีนในการเดินทางเข้ามายังคำมนนะแล้วเหมือนจะกล่าวหาไทยเราด้วยนะครับบอกว่า ใชเราเนี่ยสร้างเฟกนิวกุข่าวขึ้นมาไม่รู้ว่าเอาอะไรคิดเหมือนกันถ้าเกิดเราจะสร้างเฟกนิวเนี่ยเราจะไปสูญเสียแบบขาทําไมเพราะมันไม่คุ้มกันเลยกับการที่เราจะใส่ไร้ายขมินแบบนี้นะครับพอใส่ร้ายไปขมิญมันก็ปฏิเสธอยู่ดีแล้วหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยเรายื่นเอลไปแล้วยื่นใช้ต่างๆไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่จบเหมือนเดิมคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจํากัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรมีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง49ประหยัดมากกว่า70%ซครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ เน s สตรีมมิ่ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวซึ่งเหตุผลนี้แหละครับที่ทำให้อาการหนักกำเริบขึ้นมาอีกแล้วเพราะล่าสุดเกาหลีใต้เองครับจอยุบธุรกิจในกัมพูชา เนื่องจากไปต่อไม่ไหวจนนึงขั้นออกมาขอร้องให้ผ่อนปรนคำสั่งห้ามคนเกาหลีเนี่ยเดินทางเข้าขเขมรคือในก่อนหน้านี้นะครับรัฐบาลเกาหลีเนี่ยก็มีการยกระดับคําเตือนการห้ามเดินทางเลยสําหรับการเยือนกัมพูชาเนี่ยถึงสองรอบนะครับในเดือนตุลาคมรอบหนึ่งและก็ในเดือนพฤศจิกาย,ยนเนี่ยรอบหนึ่งส่วนหนึ่งก็คือการตอบสนองทั่วทั้งรัฐบาลเลยนะครับต่อกรณีที่มีชาวเกาหลีใต้นั้นถูกจับมากขึ้นเรื่อยๆในกัมพูชาซึ่งตอนนี้ก็เลยทำให้เศรษฐกิจเกาหลีใต้ในกัมพูชาเนี่ย ลดหวบหายไปแบบโอ้โหไม่ไหวแล้วนะครับจะยุบแล้วมันก็เลยทำให้เศรษฐกิจภาพรวมของเคมีเนี่ยก็ซุดตามลงไปด้วยตอนนี้เคมีกับขอร้องให้เกาหลีเนี่ยผ่อนปรนเถอะผ่อนปรนคำสั่งแบนการเดินทางเถอะเพราะตอนนี้ไม่ไหวจริงๆนะครับอยู่ในสภาวะเศรษฐกิจเสียหายและก็หดตัวอย่างรุนแรงได้รับผลกระทบแบบโอ้โหมากมายมหาศาลเลยครับกับเกาหลีใต้ที่เขาเด็ดขาดแบนก็คือแบนเลยนะครับไม่ได้สนใจอะไรทั้งสิ้นแล้วพอพลเมืองของเขาโดนเนี่ยก็มีการส่งทูตส่ง หน่วยพิเศษเนี่ยเข้ามาจับร่วมกับขมรด้วยนี่นะครับคือสิ่งที่เกาหลีใต้ทำขเมรนเนี่ยกลัวแบบหัวหดในกระดองเลยฮุนเซน,เนก็ไม่ได้มีการตอบโต้แต่อย่างใดแต่กับไทยเราเนี่ยฮุนเซนตอบโต้ดีตอบโต้หนักเหลือเกินซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องเราอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับบริเวณพร้นที่แนวชายแดนนะครับยังคงมีประปรายในการประจันหน้ากันในการประทะคารมกันขมรก็ไม่ยอมไทยเราก็ ไม่ได้กลัวเหมือนกันมันก็เลยรามห้สถานการณ์ตอนนี้นะครับยังคงเฝ้าระวังกันเหมือนเดิมกับบริเวณแนวชายแดนพื้นที่กองทัพภาคที่2หรือว่ากับฝั่งของเขเมรเองยังไงคงรอติดตามอัปเดตกันแบบนี้นะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบกันอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร เป็นกำลังใจให้กับผมโดยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับเขาเด็ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับ NFS ต a m i n g ความบันเทิงครบวงจรลองจรี่งั้นก็ลองเดินนำหน้าดูะจะพาเดินอากาเดินไม่ล่ะกากาเดินนำหน้าไม่ล่ะถ้ามั่นใจไม่ใส่ไม่ได้าเมื่อดาข็งไม่จ้องยัยขี้นื้อโรชาเอาหน้าแข็งเลย บอกเปินควางนไ้นยอชกับมอญนงมุนีก็เคยเดินเส้นนี้เคยเดินอยู่แล้วง่ายครับเนเยอะเลก็เลก่เลยเคยเดินเลยเอาแ้วรืออะไระไรที่ไม่เยอะใช่หมแต่ตอน้ราถ้าทำนุ่นแต่นองพี่ก็เดินตลอดเดินด้วยกันแต่ต้องหต้องไปี้ยนยังกันใหม่เอาตอนบังเหี่ยมมันน้ไปบังเหียกีเอายังนักไรนักไรนุ่งวางยแลก้ยหนึ่งเคยเดิเอกปะทานกันเราจะนักน่งจังมันเราไนักไนุ่งตเต้ามนเาตะคั้ง าาก,กล้กกแแูพทฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดประจําวันที่1ธันวาคมนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว,ว่าตอนนี้ไทยยึดผาอินซีเสร็จสับ100%แต่ก็ยังมีขมิ้นป่วนหนักที่พยายามเข้ามาประจัน์หน้ากับรบพิเศษของไทยเรารวมไปถึงตอนนี้ ในพื้นที่กองทัพภาคที่3ครับหรือว่าโซนจังหวัดตากนั้นก็มีการยิงเตือนแล้วถึง3นัดด้วยกันพร้อมกับอัปเดตสิ่งที่เกาหลีทำครับแบนขมันเนี่ยสุดคาตากันเลยทีเดียวงานนี้ฮุนเซนเดนกับกุมขม,มับอีกแล้วเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนในตอนนี้ซึ่งก็เป็นสถานการณ์แนวชายแดนที่เดียวกันนะครับแต่ว่าเป็นชายแดนในโซนกองทัพภาคที่3หรือว่าโซนภาคเหนือในจังหวัดตากของเรานั่นเองครับก็เรียกว่าทําออกมาให้ดูโดยกองกําลังนาเล ได้มีการยิงเตือนออกไปทันทีครับกับปืนคอ120มมตรตามกฎการใช้กําลังหลังจากที่เมียนมากับชนกลุ่มน้อยเนี่ยมีการสู้รบมีการประทะก,กันด้วยกระสุนปืนคอ60ตกมายังฝั่งไทยเราเราเคยมีการยิงเตือนไปก่อนแล้วรอบหนึ่งครับแต่ก็ไม่มีการแก้ไขออกมามันก็เลยทำให้รอบนี้มีกระสุนปืนคอตกฝั่งไทยเราเนี่ยจำนวน5นัดอยู่ในบริเวณพื้นที่ชุมชน ก็เลยทําให้กองกําลังนาเลสวนนะครับทำการยิงเตือนด้วยเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด120มิลิเมตรจำนวน4นัดด้วยกันไปยังพื้นที่ปัทเเลยเพื่อที่จะเตือนให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเพิ่มความระมัดระวังการใช้วิธีกระสุนที่มาส่งผลกระทบต่อฝั่งไทยเราพร้อมกับจัดกําลังพลครับรวมถึงอาวุธยุโทโธปกรณ์เนี่ยเตรียมปฏิบัติการใช้กําลังเหมือนกัน หากว่ามีการละเมิดดุลรัมอิปภไตยของไทยเราตลอดแนวชายแดนซึ่งตอนนี้ทางกองกําลังเลสวนกองท,งทัพบัตฑิสาครับก็ยังคงติดตามเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดและก็ตึงกําลังตามแนวเขตชายแดนอยู่เหมือนเดิมอันนี้ก็เป็นอัปเดตล่าสุดนะครับเป็นแนวชายแดนไทยของเราเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้มีการประทะก,กับไทยเราตรงๆเพียงแต่เราเนี่ยยังคงเฝ้าระวังนะครับและก็พร้อมตอบโต้หากว่ามี